ฝนตกแล้วค่ะ ข้าวก็เริ่มแก่แล้ว อ๋อ ปูยกสะดุ้ง จ้า ออกมาทุ่งนาค่ะ มาเบิ่งข้าว ข้าวเหลืองแล้ว แต่ว่าฝนตก อ่ากะธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติ ไฟภัยธรรมชาติฝนตก แต่ว่าข้าว ข้าวเหลืองแล้ว พออีกประมาณจักสองอาทิตย์ก็สิได้เกี่ยวกันแล้วค่ะ แต่ว่าก็ก็ต้องรอให้ดินแห้ง เพราะว่าฝนตกแรงหลายเมื่อคืนนี้ก็หน้าที่ของเอ่อสาวอีสานค่ะ สิพาพี่น้องแฟนคลับเนาะค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศหลังที่ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนเลยค่ะ เพราะว่าพายุเข้า เพิ่นก็พากันยกสะดุ้งเนาะค่ะเนาะ ยกสะดุ้ง โอ้ย น้ำเต็มไร่นาเลยค่ะ จากข้าวแก่ๆค่ะ โอ้ น้ำเต็มนาค่ะ พู้นล่ะค่ะ จั่งสิได้เกี่ยวก็คือรอให้น้ำลดน้ำแห้งดินแห้งจั่งสิได้เกี่ยวกัน ค่ะ น้ำเต็มไร่นาค่ะ บรรยากาศเดิมๆค่ะ ฝนตกมาก็พากันยกสะดุ้ง น้ำคือสิหลายค่ะ ฝายแห่งนี้หว่างสองสามมื้อที่แล้วสาวอีสานมาก็น้ำลดหลาย โอ้ โอ้ น้ำขึ้นหลายค่ะ อืม ฝนตก ฝนตก โอ้ย น้ำ น้ำฝาย โอ้ ตกแค่คืนสองคืนน่ะ น้ำหลายหลาย อ่า เดี๋ยวค่ะ ไปลุ้นเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่นยกสะดุ้งกันได้บ่ เป็นจั่งใดกันได้บ่ ยายโหมมาแต่เช้าบ่ ยายโหมบ่ได้ยินเด้น่ะ มาแต่เช้าบ่
ฮะ
มาแต่เช้าบ่
บ่
เอ้ย ฝนตกน้ำก็ <laughs> สอนห่วงข้าวบ่เนี่ยสิจมน้ำ
เออแม่ นั่นแม่ไปปูตามาแล้วยินว่ารถแห่งสิมา
บรรยากาศเดิมๆค่ะ น้ำมาฝนตก น้ำล้นฝาย ยกสะดุ้ง ค่อยบ่ทันได้ถึกเตี่ย ยายแหลมมาแต่เช้าบ่
ยายนั่นนะเรามาแต่เช้าเราไป
ได้แน่ โอ้ย ตกแค่คืนสองคืนก็น้ำล้นแล้วเนาะยาย น้ำล้นฝายจากที่หมู่วานหมู่ก่อนนั่นน้ำแห้ง
ใส่บาตรบ้านใส่ใจ
ฝนตกแห้ง
เออไปปูมาแล้วก็โง่ขึ้นมาแต่ยินเสียงคนเต้นงงงงเราไปเฮียนเนาะ
เออ
แล้วก็เมาไปปูอ่ะ
อ้าน้องปูกำลังกางสะดุ้ง อ่ะมาปูลองเบิ่งกางสะดุ้ง <laughs> ก็ออกมาสายแท้ อ๋ออ่ะ อืมเอามาลองลุ้นเบิ่ง เพิ่นก็ว่าบ่บ่ทันได้พากันได้ เพิ่นออกมาสายๆกัน
กัน
น้ำลงนาหลายๆ ตอนแรกว่าสิได้เกี่ยวนัดเพิ่นอีกจักสองสามมื้อไปนี่ละเกี่ยวข้าว
อืม
อืม มันตกแฮงเนาะ
ข้าวเกี่ยวหลายฝนมันหลายอยู่
บ่ดอกก็สิพู้นล่ะก็รอให้มันเบิดฝนฟังพยากรณ์เพิ่นพู้นล่ะ
เออ
<laughs> ยายกองไปทางใดบุนี่
หาขึ้นหาขึ้นหานั่นเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้โฮมกันเนาะ
จ้ะ ลองไปเบิ่งดู อันนี้น้ำมันหักว่านั่น
สะดุ้งเขาน่ะ
อ้า ว ยกสะดิ้งนกสะดุ้ง
เออ มันออก
ยกสะดุ้งของชลประทานโอ้ปลาซิวแม่มันไหลไว้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้
จังว่ามันจะสิแล้วมันจะถึงแล้วเนาะ
อ๋อนี่ของคุณยายคุณยายพรค่ะ ยกสะดุ้งคลองชลประทาน เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นเนาะมึงปลาซิวมันเต้นอยู่พุ่นน่ะฝั่งมันออกมาพุ่นน่ะ
จ้ะ ออกมามันเปลี่ยนอยู่มันบ่ใครถือ
เอ
มันเลยมาเล่นน้ำยายายได้บอกมันยกเล่นลงจากวัน
อ เต้เต้อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้น มันเต้นออกน้ำซองหินด้วยหั่นเด้
จ้าต้องเห็นนะเออแม่นอยู่
นั่นนั่นเออนั่นนั่น
เออ
มันเต้นออกน้ำซองหินปลาซิวกับกุ้งว้ายกุ้งกำลังไต่พุ่นน่ะ
อืม
อืม อ้ายเก็บกุ้งแล้วเปียงเนี่ย
เก็บเบิดเก็บได้
<laughs>
เก็บได้เก็บเลย
บ่ติดเลยติของยายอ่ะ
บ่
อืมกุ้งหลายเด้อเนี่ยยายเบิ่งกุ้งดูพุ่นน่ะ
คันคน เออ จ้ะ
ฮะกุ้งเดินขบวนเลยพุ่นน่ะ
เออคันคนอยู่หันแท้ๆก็บ่เห็นออกมาเลยเด้
แม่นแต่ว่ากุ้งหลายโตเด้อสิเก็บเอากุ้งพุ่นน่ะปลาซิวเต้นลงไปแล้ว
เออมันย้าน มันก็ย้านคนนั่นนั่นคือกัน
จ้าแม่นอยู่เนาะ
จ้ะ
เอ๊ะบ่มีถุงใส่กุ้งเด้กุ้งกำลังเดินขบวนขึ้น
ถุงบ้านยายนี่ เก็บไว้
เอ้ยกุ้งกุ้งน้อยเด้อเนี่ย
อืม
อื้อจับบ่ได้ กุ้งกำลังไต่ขึ้นพุ่นน่ะกุ้งเต็มอยู่พุ่น
อยู่โดนมันก็เป็นแล้วน่ะมันมันก็ไปทางบ้าน
ละให้ลูกฟัง
อืม
หลอกหลอกที่ใส่ล่ะ
เบิ่งปลาซิวด้วยนะพุ่นน่ะยายอู้มึงดูพุ่นน่ะปลาซิวมันหาวน้ำอู้
อืม
ด้วย
อืม
อยู่ในซอกหินนะยายมันมาเป็นหมู่น่ะเห็นบ่น่ะน่ะ
มันบ่มาไกลเด้เนาะ
เป็นเป็น
น่ะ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 
ให้ได้สิได้อบต
มันมันมันบ่มาไกลเด้น้องแอม
มันบ่เข้าสะดุ้งเลยล่ะมันบ่เข้าสะดุ้งอ่ะมันมันมันเพราะว่ามันเต้นลงซอกนี่เด้
เนี่ย มันบ่เข้าเด้ อือ
เด้อ
แม่น
เล่นแล้วก็ไหลลงไปนี่เด้
ถ้ามันเข้าทะดุ้งเขาก็ได้แล้ว
เออแม่น เออมันก็ได้
แม่น อืม
บ่เข้าเด้ว่า
แม่นเพราะว่ามันไหลลงเด้มันไหลลงต่ำๆไปพุ่นเด้
อืมอืม ที่แถวเส้นเขา
มันมันบ่เข้าปากทะดุ้งว่ะ
จ้าแม่นบ่เข้าปากสะดุ้งน่ะน่ะเห็นบ่นั่นไปแล้วนั่น
ว่ะ
ตื่นน้ำใหม่นะว่าดูดูอู้ปลาขาวน้อย
อืม อืม
<laughs> มาเป็นหมู่เลยพุ่นน่ะ
เอ๊ะเฮ็ดจั่งใดมันสิเข้าสะดุ้งให้หึ
พุ่นน่ะ บ่ได้
นี่ก็ได้ ขณะนี้สะดุ้งยกมีทางเดียวมีเนื้อตรงใหญ่
เออ
มีไฟเนาะ
แม่นมีผ้ามาตรง
มีไฟ
อืมมีกระวิง
ตรงหม้องใดไว้ล่ะตรงหม้องพี่แล้วหม้องปากท่อไหลออกพุ่นแล้วแบบแม่นบ่
อืม
อืมเฮ็ดเป็นขอบซั่นแล้วล่ะ
ออกจ้ะ
อืม
แม่น
ผ้าก็มีได้อยู่เฮียนผ้าตรงแต่ว่ามันสิมีคนแต่งอันนี้ให้เราบ่ ผ้าตรงนี้อยู่เฮียน
น่ะปลาซิวอยู่นี่ เนี่ยปลาซิวอยู่ตรงนี้มันไหลลงไหลลงคลอง
อืม
ตั้งหัวมันก็ตัวใดที่มาเนี่ยที่สิมาอยู่กิน
อันอันเพิ่นถ่ายรูปแล้วเพิ่นสิเอาไปหยังวะ
ฮะเอาไปลงให้หมู่เบิ่ง
โอ้ <laughs> ว่า
อ่ะมึงดูมันห่าวอ่ะ
มีทางเดียวอันมีทางเดียวเอาเนี้ยมาตรงอันนั้นแม่อันพวกเป็นไฟน่ะเป็นไฟดีแล้ว
ยายเนี่ยมาตรงพี่เป่าหือเพียเพีย
อันเอาผ่าเนาะ
ป้า
บ่เป็น
เบิ่งปลาขาวน้อยพุ่นน่ะยายพุ่นน่ะ
เป็นกระวิงเอามาค้างหันแล้ว
ป้าเบิ่งเบิ่งกุ้งมันขึ้นมาด้วยน่ะ
เอาเอามาค้างเทิงสะดุ้งยายพร
เก็บกุ้งก่อนนะ เก็บเก็บเก็บกุ้งสิได้บ่เก็บกุ้งสิได้บ
กะวิงมี่มีบ่ล่ะกะวิงอะนะบ่อยู่กะวิงอะนะบ้านตรงโกเก็บไปยังน่ะ
แม่นว่าของยายพรบาทแล้วตรงสะดุดได้กุ้งได้กุ้งได้กุ้งจับกุ้งอ้าวหลุด ได้กุ้งตัวเดียวน้อยๆ
เขาเห็นเนาะก่อนซ้อน
ยายพรเฮามาใกล้ๆมันบ่ขึ้นมาเลยอะปลา
บ่มันสิกินคนตัวน้อง
โอ้ได้กิน
อืม วันนึงเนาะอย่ามาทำมามันก็มีบ่อนดีเด้
แม่นบ้าตรงมันเต้นอยู่สอนเนาะ
อืม
น้ำฝนตกคักหลายมันห่าวน้ำ <laughs> น้ำเย็นๆมา
เนี่ยถ้าฝนตกมันจะหาคนอีกเนาะ
จ้า
ถ้าฝนตกยิ่งดีมันถือที่บาทหลายตัวจะจ้างหนอง
ปลาซิวห่าวปลาซิวนั่นน่ะปลาซิวถึงน้ำฝนเต้นตั้ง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 อยู่ค่ะ
ที่ดีนะคะคนเกี่ยวปีนั้นเนาะ
อืม
ไปหาหมอหาเมียที่ได้แก้
เสียงพี่อ้อนแล้วน่ะ
ฝนลิ้นไม่อีกก็ใครถึงมือแล้วถ้าฝนลิ้นไม่อีก
มืดมืดมากพุ่นน่ะมึงดูปลาขาวมันออกมึงดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
จ้ะ ถ้าฝนลิ้นไม่อีกเขาก็ที่นั่นอยู่
มึงปลาขาวน้อยอ่ะ จ้า
ก็ที่ดีอยู่เนาะ
จ้าอื
ตัวได้เป็นอย่างเขากินก็ถือกันละ
ม สะออนปลาฝนตกน้ำท่วมห่วงเข่าค่ะสองมื้อที่ฝนตกตอนแรกว่าสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเร็วๆเบิ่งสภาพน้ำอ้ายก็สิรอให้น้ำแห้งเป็นอาทิตย์พุ่นละค่ะนี่
ปลามันลงไปหมดแล้ว
ปลามันลงเบิดแล้วติจะมาแต่เช้าบ่
บ่
หัวก็มาติอ๋อ
มันจะมาเห็น
เห็นไปเบิ่งปลาซิวอยู่หม้องนั้นมันลงมาจากสร้างยายบางมันเต้นขึ้นน่ะเด้อ <laughs> หลายว่ะ
นั่นแหละเปียแค่นั้นอยู่สะดุ้งถึง
แม่นแม่นบ่เลาบ่ทันได้ได้เลาหัวก็มาคือกัน
ไม่พอนะ
จ้ายายพรน่ะ
ถ้าถึงป่าอยู่เนี่ยแต่ว่านี้ นี่ของถือว่า
ว่าสิย่างไปเบิ่งยายกองอยู่
ของของแล้วมาแล้วได้ร้อยบาทแล้วได้โดนก็ได้อยู่ว่า
อืมได้แต่ปลากับของเออมันหัวก็มาเนาะน้ำก็ได้ตามหายายกองยายกองได้ท่ายกสะดุ้งอืมห่างๆถึกเอ้ยน้ำหัวก็ลงเนาะ ห้องลงมาจากฝายนะคะฝายน้ำล้น เดี๋ยวไปเบิ่งของยายกอง
บ่ไปงานสิ
ว่าแม่นดอกไผ่บ่น่ะ
ว่าโอ้ยมองนี่สุเทียนนั่น ยกบ่ได้ วันนี้ไม่ยังบ่เตียน อันนั้น มันนั่นเพิ่นเฮ็ดภูอืมใสๆมันเลยอยู่ได้
อืม ไหน
อ่า
อ๋อก็อ๋อได้ปลาขาวปลากระเดิดอยู่
ปลาปลากระเดิดปลากระแยงน้อย
จ้ะ อืม
หมูเพิ่นมาแต่เช้าหมูเพิ่นเข้าบ้าน มันบ่ถึกจะว่าเนาะ
อันไหน
โอ้
ไผเข้าบ้านแน่
ยายดายายน้อยยายโฮมยายผู้ใดล่ะยายเหลียติหาไปสี่คนติ
จ้ะ
อ่านางปูไปพุ่น
จ้ะ
บ่ทันได้ติแม่นบ่
ยังจ้ะยัง
ไปสวยๆ
จ้าแม่น
อืมไปสวยๆยายมายกอยู่นี่ได้ซื้อห้าบาทนางปูก็ไปพุ่น
อ๋อ
เดี๋ยวเบิ่งทะเลทะเลยายพุ่นเด้อเออไป
<chuckles>
น้ำน่ะนะ
ได้อ๋อได้อยู่ได้อยู่
ราขาวอยู่ค่ะ โอ้เขามาแต่เช้าสิไป
อืม
ได้เป็นหมู่สองบาทนี่สี่ตัวห้าตัวปลาขาว
อืม
เงย
โอ้ยเต้นออก
โดดออกแล้วออกแล้วออกเหลือตัวเดียว
<chuckles> เต้นออกตัวหนึ่ง นั่นไอ้โฮมลงยามคอนโดไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะไปรุ่นเดี๋ยวไปรุ่นก่อนเดี๋ยวสิมารุ่นยายกองต่อ
ไปแล้วนะ
น้ำจังไหนวะ
ลงเพิ่นว่าเพิ่นยามคอนโด
นี่กี่คน กู้คอนโดกันบ่ไหว
อ๋อ อย่าน้ำมาหลายติกู้ไว้ติ
กู้ไว้เนี่ย
อ๋อ
โอ้ตาย น้ำท่วมดีจิกเลย
น้ำท่วม <coughs> รุ่นน้ำอ้ายเราเด้อค่ะเรากู้คอนโด
ตาย น้ำแม่นี่มาเยอะ อืมยังบ่อยู่เนาะ
ป๊าดปานนั้นติ น้ำเลิก ทั้งเลิกทั้งแห้ง
โอ้ตาย อืม สงบท่านกูนะ
เห็นแล้วเข้าไปนานแล้วแล้วตัวงบอ่ะ
บ่ของนั่นน่ะอยู่หันอยู่หม้องกอบงนะ
โอ้
ของเรา
ตัว เห็นแต่ไอเด็ดเด้อมาเบิ่งอ่ะ อันนี้เพิ่นกู้คอนโดเพิ่นสักเอาไม้ออกก่อน
ตาย ตายเลยตายเลย อือ โทษโทษ
ไก่โฮมแล้วกู้คอนโดแล้วค่ะ
มีน้ำตันคอนโดแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
อืม ลายปากวะนะอ้ายลายห่วงบ่
ไหล
โอ้โห น้ำหลุ่นอ้ายเหรอ
<laughs>
<laughs>
โอ้โห น้ำจังเลยวะ โอ้ย
เพิ่นดึงเข้ามาแล้ว
โอ้โห โอ้ยมันมีปลาหรอกนะจริงๆ ว่าที่บ่ได้กู้ก็ได้กู้เนาะ
<laughs> ทุกมือมากู้บ่
โอ้ ปลาเน่าเลยวะ
ปลาเน่า หลายมือติจะมากู้มันน่ะ
อืม
ปลาปลา เอาก็ได้อยู่
ถือเรื่องบ่หลาย
จ้าถืออยู่บ่หลาย ปลาอ้อปลาอ้อ
เออ ตาย
อืมอ่าได้อยู่ด้วยน่ะ
ถือบ่หลายว่าน้ำท่วมอ่ะ
เออได้หอยได้ปูได้ปลาได้ปลาไหลพร้อมพุ่นน่ะ
อืม ฟังแห้งใช่ไหมวะ แน่ปลาคอเลยตาย น้ำท่วมไหล
เจ้าไม่ได้ยามจากมือแล้วเนี่ย
บ่ได้ยำหวาน
อ๋อไม่ได้ยามเมื่อวานนี่ ปลาคอตายเลย
บ่ถือกะ ตายเบิดวะ
อืมทั้งหอย <laughs> ปลาไหล คุ้มค่าแต่ปลาไหลวะดิโอ้
โอ้ยมันจะถือยังไง
เจ้ทุกมือได้หลายบ่มายามอ่ะ
มือละสามสี่โลเนาะ
ป้าด มือละสามสี่โล ได้อยู่
เอาถุงก่อน
เดี๋ยวถุงมาใส่
โอ้
<laughs> ไอ้แล้วตัวถุงมาใส่อยู่
โอ้ตายตาย
ปลาลด อืมปลาคอตาย ปลาไหล ปลาเสียมปลาเนื้ออ่อนปูหอยค่ะ ปลากระเดิด ปลาใส่ถุงมาเป็นปลาว่านแห ได้ปลาสูตรใหญ่พุ่นแล้วน่ะเออ ได้ปลาสูตร
ทักไหลเนาะ
ปลาสูตรปลาบู
นี่เนาะ
ส่วนมากเป็นหอยเชอรี่บ่แม่นบ่
เชอรี่เดี๋ยวนะ
หอยเชอรี่
เป็นเชอรี่ ได้
เอ้าบ่เอาหอยออกติเทใส่ซะเลยติ
จับบ่ได้แล้วคันฟ้าเอาแต่ เนี่ยปลารถเลียนออกอะ
เอาที่ไปเลือกเอาใส่ไปเลือกเทิงๆโน้นพุ่นติ
หุ่นเหลีย
<laughs> อ๋อซั่นน่ะย้านปลาโลดแล่นออก จักห่วงบุเนี่ย
สิบกว่าห่วง
สิบกว่าห่วง
นี่ได้มา ได้ตัวน้อยรถละเอียด
อืมซุมื้อตัวใหญ่
อืม
ป๊าด
ปัดใส่ไป
ปลาโลด
ปูเนี่ย ยอมเขาอ่ะ ไม่
ปลาโลดปลาลงเด้นั่น
อืมใช่เป็นไปค่ะ
ปลาติดอยู่ปากมันแบบปลากระแยง <laughs>
อืม อืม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 
ใส่ไว้อีกบ่เนี่ย
โบใส่ไปได้แล้วน้ำไปเนี่ย
โอ้น้ำหลาย
อืม
อืม น้ำลดจั่งสิมาใส่
พูดแล้วน้ำยุบพูดแล้วบาด
อืม
อืม อ้าวความหลอกเหมือนบอกเหรอ ตั้งแล้ว
โอ
ต้องห่วงเหรอเสียนผู้ยัง
้ อืมสร้างอยู่กับบ้านเลยค่ะเฮ็ดคอนโด สร้างกับบ้านสาวอีสานเองแล้วค่ะอยู่แถวคุ้มเดียวกันซ้ำแม้กันว่าตาหมอนน่ะเลาเฮ็ดคอนโดอะ
พันห้าจ้างเราเฮ็ด
อืม มันก็ซั่วสิถักสิสานได้เนาะ
ว่าเรียก
ใช้เวลาโดนปานใดบุน่ะสามสิบกว่าปากจั่งซี้สิบกว่าห่วงจั่งซี้
โดนหรอก
อืม
อยู่กับ
เบิ่งข้าวล้ม <laughs> เป็นตาเกี่ยวยากบ่แต่ว่าก็ใช้รถแหล้วเนาะเกี่ยวอะแต่ว่าข้าวล้มเป็น ห่วงตั้งตะกอตะแกขึ้นอยู่ห่วงมันน่ะ
น้ำมันไปอย่างนู้นเลยบ่มาเปงน้ำออกจากน้าหนองฮาน
เลาบ่ไป ไปเฮ็ดงานบ่บ่มาเบิ่งข้าว
จาก
เออ ฝนตก ไปขึ้นไปเรียกปลาแม่นบ่เนี่ย
โอ้ ตายแล้ว
เก็บอุปกรณ์เก็บห่วงแล้วก็สิไปเทปลาเรียก ใส่อันนี้นี่ต้องน้ำมันบ่หลายแม่นบ่จั่งใส่
น้ำบ่ไหล
อ๋อ
น้ำไหลเพราะหน่อยๆ
ถ้าน้ำหลายมันท่วม
ท่วมตายเพิ่นนะหันเดียวเลย
ปลาติ
อืม
อืม ไม้ค้ำ
มือได้อยู่ มือสี่โลห้าโลเนาะ
มายามซุมื้อแม่นบ่
อืม
วังน้ำลงหั่นน่ะติ
อืม
ป๊าดปลาผสมกันละติ ปลา
ปลาหอยปูเอี้ยนไปที่แล้ว
ปลาทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างที่มันเข้าโอ้เบิ่งบรรยากาศเด้อ
ทุกอย่างเนาะ
ฝนยังสิตกอีกอยู่เดะเนี่ยเนาะ ตายปลาย ปลายฝนมาต้นหนาวแล้วยังเป็นลักษณะอากาศแบบนี้อยู่อากาศฝนตกเข้าเออข้าวแก่มันสิแก่บ่ล่ะเนี่ยสิไปเกี่ยวจั่งใดน้อบัดนี้
ว้า เดี๋ยวย้ำเลย
อืม เอาไม้หลบไว้ก่อน ค่ะเพื่อได้น้ำลดได้มาใส่อีก <laughs> ย้ายไปย้ายมามันบ่สะดุ้งนะ มันบ่ติดไว้ล่ะเนาะ เออ บ่ถือแล้วน้ำเพิ่งลงอ่ะ
กองได้บ่
ได้อยู่ยายกองมาแต่เช้าได้อยู่
เนี่ย
แม่น
มาสวยหมดเลย
แม่นได้บาทละตัวสองตัวอยู่ได้ปลาสูตรถึงเจ้ายกอยู่ไสนะยกนี่บ่
สุดๆ
ลูกปากคอน
อ๋อยกเมื่อกี้น่ะ
ได้ตัวเดียวนะ
อ๋อ ปลาสูตร